สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมมาร่วมเติมความคิดเต็มจินตนาการไปกับรายการบ้านและสวนทาง Amarin ทีวีช่อง สามสิบสี่ เอช ดี แล้ววันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เขาใหญ่ เพื่อมาพบกับบ้านที่โอบล้อมด้วยภูเขา กลมกลืนกับต้นไม้ แล้วที่สำคัญนะฮะ ถ่อมตัวกับธรรมชาติด้วย คุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยว่าบ้านที่ถ่อมตัวกับธรรมชาติเนี่ยเป็นอย่างไร ตอนนี้นะฮะ เราอยู่กันที่หน้าบ้านของพี่เล็ก ประภากรวัฒานยกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า จำกัด เดี๋ยวเรานะจะเข้าไปทักทายกับพี่เล็ก และไปทำความรู้จักกับบ้านหลังนี้กันครับ
มะเกียง
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีครับครับท็อปครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยให้อาหารม้าอยู่เลย
สุดท้ายลองไหมฮะลองดู
โอ้ย
ลองดูครับ
วันนี้รายการบ้านและสวนครับต้องขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านพี่เล็กที่เขาใหญ่ที่นี่
ครับ ครับ
เนาะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
คือตั้งแต่เข้ามาเลย
ฮะ
มันค่อนข้างจะลึกพอสมควรเลยนะพี่เล็ก
ฮะก็
ทำไมทำไมเลือกมาอยู่ตรงนี้ได้ที่ดินผืนนี้มาได้ยังไงฮะเนี่ย
คือย้อนไปเมื่อห้าปีหกปีที่แล้วเนี่ยก็มีน้องเขามาซื้อที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แล้วก็ชวนผมมาบอกว่ามาดูที่แถวนี้ไหมก็มาดูแปลงนี้มันเห็นวิวเขาล้อมรอบและใกล้ไม่ไกลกันกับกับบ้านน้องเท่าไหร่แล้วก็ข้องานเงียบสงบไม่มีถนนไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีทุกอย่าง
ครับ คือแล้วตัวอาคารที่ทำเป็นบ้านพักเนี่ยฮะคือตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยอ่ะคือมันเหมือนมันอยู่กลืนไปกับ
ใช่ครับคือ
สภาพแวดล้อมที่นี่เลย
อย่างแรกเลยบ้านสีดำแล้วก็พยายามทำอะไรที่มันให้มันถ่อมตัวไว้เอาเรื่องธรรมชาติเป็นหลัก
อันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองเดี๋ยวขอเข้าไปคุยในบ้าน
โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลย
นะฮะไม่งั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแสงแดดแผดเผา
<laughs> เออครับครับ
ครับ สักครู่นะครับก่อนที่จะเข้าตัวบ้านนี่อันนี้แผนที่โอ๊ยมันไปไกลจังเลยฮะ
มันมันเป็น มันเป็นทิศทางที่เวลาในเวลาเราบินเนี่ยเราจะดูว่าองศาแบริ่งมันเป็นยังไงและทั้งหมดนี่คือที่ที่ไปมาหรือมีความเกี่ยวพันกัน
แต่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง South West ประมาณสิบเมตร
ถูกต้องเช่น อ่าประมาณเนี้ย
เพื่อที่จะเข้าตัวบ้าน
ทางนี้ล่ะเข้าตัวบ้านเลยเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับ
ไหนๆมาถึงที่นี่แล้วอยู่ภายในบริเวณบ้านต้องขอถามเรื่องแรกเลยในฐานะที่พี่ก็เป็นนักออกแบบด้วย อยากจะทราบโจทย์นะฮะตอนแรกเลยก่อนที่จะ ออกแบบก่อนที่จะปลูก
สร้างได้ง่ายบำรุงรักษาน้อย ลงทุนน้อยบ้านหลังนี้สร้างแปดเดือนด้วยวิธีที่ทำไงที่จะให้ บ้านมันสร้างได้เร็ววางหล่อคอนกรีตแล้วก็วางไปนั่นเลยข้างล่างนี่ขุดไปนิดนึงก็เป็นหินละ
วางบนหินเลยเนี่ย ครับ
นะครับในหินเนี่ยมันเป็นหินภูเขามันก็เซ็ตตัวแล้วทรุดตัวมันไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับนี้ที่จะทำให้เร็วก็คือต้องแยกโครงสร้างหลังคากับโครงสร้างบ้านถ้าท็อปเห็นว่าเนี่ยโครงสร้างโครงเหล็กที่เห็นเนี่ยมันคือโครงหลังคาแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยมันแยกคนละชิ้นกันนะครับนั้นก็ทำหลังคาไปขึ้นง่ายๆเลยบ้านหลังนี้มีเสาเท่าไหร่ไม่กี่ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็เขาเรียกช่วงยาวใช้เหล็กใช้เหล็กเนี่ยทำให้เกิดช่วงเสาเนี่ยมันยาวนะครับที่ราบสูงโคราชเนี่ยลมแรงมาก
ครับ
ฝนในกรุงเทพเนี่ยอาจจะตกมาในแนวสี่สิบห้าองศาสามสิบองศาหกสิบองศาแต่ฝนที่นี่นะครับท็อปบางครั้งเนี่ยแปดสิบองศาถึงเก้าสิบองศาฝนมันแทนที่ออกมาเป็นแนวตั้งเนี่ยมันเป็นแนวนอนเลย
ฮะ ครับ
ที่เห็นยื่นกันเนี่ยสามเมตรห้าสิบเนี่ยไม่อยู่นะครับฝนมาบางทีก็นองอยู่แถวระเบียงนี่ก็มีให้เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยก็ต้องมีผ้าคลุมเพราะมันต้องกันฝน
อืม
แดดที่นี่ก็แรง
อืม
และเร็วมากอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหญ้าจะเปลี่ยนสีไหม้เลย
คือวันนี้เนี่ยแดดก็ค่อนข้างจะแรงแต่ว่าตอนที่เรานั่งอยู่
ใช่ครับ ครับ
เวลานี้ไม่ค่อยจะร้อนนะเพราะลมพัดตลอดเวลาฮะ
ลมลมจากเขาลมจากทุ่งโล่งลมพวกนี้เวลามันผ่านเนี่ยเขาจะผ่านใบไม้
อืม
ผ่านความเป็นสีเขียวกรุงเทพเนี่ยเราก็มีลมอย่างนี้แต่มันทำไมเราถึงบอกว่าลมมันร้อนก็เพราะว่ามันผ่านคอนกรีตมันอมความร้อนมันสะท้อนความร้อนลมที่พัดมามันพัดเอาความร้อนเข้ามาต่างกันที่นี่ลมพัดใบอ้อยลมพัดใบข้าวโพดมันมีความเย็นบางส่วนมาก
แล้วนอกจากโครงสร้างเหล็กที่ทำให้การก่อสร้างเร็วแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เชื่อมเหล็กคานเสร็จเรียบร้อยก็วางพื้นสำเร็จไปเลยวางพื้นสำเร็จเสร็จก็ผูกโครงเหล็กแล้วก็เทปูนเขาเรียกเทท็อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยจบ
อืม ฮะ
แยกหลังคาแยกเสาใครมุงหลังคาหลังคานี่ก็เป็นชิ้นเดียวสิบกว่าเมตรเนี่ย
โอ้
ใส่รถมาแล้วก็ช่วงเดียวเลยฮะ
ครับ มันคือวัสดุอะไรนะฮะ
เเป็นเมทัลชีตนั่นแหละครับ
อ๋อผมเคยได้ยินว่าเขาจะเอาเมทัลชีตเนี่ยมาทำเป็นหลังคาพวกโรงงาน
อืมแล้วก็ ก็นี่กับหลังคาโรงงานนั่นแหละ
<laughs>
แต่เอามาใช้แล้วมันไม่มีใครเห็นหรอกครับมันก็
ฮะ แล้วเสียงมันจะดังไหมฮะเวลาฝนตก
อ่าเป็นคำถามที่ดีต้องใช้ให้ถูกต้องหลังคาโลหะเนี่ยถ้าเป็นหลังคาที่เปลือยเนี่ยเสียงดังเสียงดังจากแล้วก็ความร้อนจะแรงมากเพราะว่าโลหะมันก็ส่งผ่านความร้อนได้ดีเสียงก็จะดังมากแต่หลังคาหลายๆอย่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแซนด์วิชก็คือมีเรื่องของตัวฉนวนอย่างตัวนี้มีฉนวนอยู่ชั้นหนึ่งหนักกว่านั้นอีกคือจะมีฉนวนสองชั้นด้วยซ้ำไปแล้วก็มีห้องฝ้าผมไม่ได้เปลือยเห็นหลังคามันก็จะมีตัวที่เป็นฝ้า
ครับ
แคลเซียมซิลิเกตอยู่ตัวหนึ่งมันก็ช่วยกรองเสียงไม่ดังเลยไม่ดังเลยความร้อนก็ไม่มาแล้วเพราะมันมี
ฮะ
มันมีฉนวนอยู่ข้างใต้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ท้องหลังคานะครับอันนี้เป็นท้องฝ้าที่ต้องครับ
แล้วการที่ผมเห็นมันมีไม้ไผ่
อ่า
ไม้ไผ่เล็กๆไม้ไม้ไผ่รวกใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับไม้ไผ่นี่ก็จากเมืองกาญอีกเหมือนกัน
ครับ
คือคือถ้าเป็นกรุงเทพหรือว่าเป็นงานออกแบบที่อื่นเนี่ยเราก็คงจะใช้วัสดุอย่างอื่นอาจจะใช้ยิปซัมใช้อะไรก็ตามแต่ผมว่าบ้านนี้มันอยู่กับเขาอยู่กับป่าเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกมันต้องสัมผัสกับสิ่งอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่
ฮะ
artificial ก็ใช้ไม้ไผ่นี่แหละครับมันทำให้ไม้ไผ่กับเหล็กไม่ค่อยมีใครคิดหรอกครับว่ามันจะเข้ากันได้ไหมแนวนี้ทั้งหมดเลยครับนกก็จะไปทำรัง
ครับ อืม
เออผมก็เลยมีความสุขด้วยเพราะว่านกก็อยู่เราก็อยู่ช่วย เกื้อหนุนกันไป
พอพอมองจากระยะไกลอะครับมองเข้ามาในตัวบ้านคือหลังคาเนี่ยก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งผมเห็นว่าหลังคาบางมาก
ครับ เอ่อการที่ใช้โครงสร้างเหล็กเนี่ยมันทำให้เราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยได้บางสลิมหมดเลย
แล้วพวกรางน้ำต่างๆล่ะฮะต้องมีไหมฮะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เก็บน้ำก็ปล่อยน้ำไหลลงมาผมจะมีแนวบ่อบ่อที่จะรองรับน้ำเวลาน้ำมันตกลงมาแล้วเนี่ยก็จะไม่ชะดินชะหินบ่อนี้ก็เลยกลายเป็นบ่อปลาปลาเยอะเลยครับมีความสุขมากเลย
อ๋อผมเห็นมีปลาหางนกยูงอยู่ข้างๆนี้ใช่ไหม
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยพอมีปลาก็มีนก
ฮะ ครับ
นึกออกไหมครับนกมากินปลา
อืม
มันก็วัฏจักรอะผมก็ไม่รู้จะทำไง
บ้านหลังนี้ครับมีการแบบเหมือนจัดวางแปลนยังไงบ้างอะครับ
ง่ายๆเลยครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยผมให้ความสำคัญกับห้องน้ำมากเลยเอ่อถามท็อปว่า อยู่ที่บ้านเนี่ยเคย เปลือยกายอาบน้ำใต้แสงจันทร์ไหม ทำได้ไหม
คือเปลือยกายอาบน้ำมาแน่นอนแต่ใต้แสงจันทร์เนี่ยไม่เคยเลยฮะ
อ่าแน่นอน ห้องน้ำที่เนี่ยครับ
ฮะ
ท็อปอยากจะแก้ผ้าตีลังกาอะไรอาบน้ำฝักบัวอาบน้ำ
ฮะ
rain shower อาบแล้วก็มีพระจันทร์มีดาวเนี่ยก็ทำได้ฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับห้องน้ำ
ครับ
เอ่อห้องน้ำเนี่ยก็ให้กว้างแล้วหลังคาเปิดได้หมดเลยเข้ามาในห้องนอนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็นอนจริงๆห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่สองเตียงที่ผมเล่าให้ฟังก็ห้องนอนคุณแม่พอนอนแล้วเปิดหน้าต่างเห็นวิวไปทางด้านทิศทิศตะวันตกเพราะวิวด้านที่เป็นวิวเปิดเห็นเขาใหญ่เห็นไหมนะเห็นไร่ข้าวโพดอยู่ตรงปลายไร่อ้อยแต่บ้านหลังนี้เนี่ยผมออกแบบไว้ให้ระบายอากาศหมดเลยเพราะว่ามันเป็นบ้านต่างจังหวัด
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าเราไม่ได้อยู่ทุกวันมันก็ไม่ได้เปิดก็จะต้องระบายอากาศได้ช่วงบนเนี่ยจะทิ้งไว้ประมาณเกือบ แปดสิบเซน เป็นช่วงที่ระบายอากาศในห้องทั้งหมดเลยปิดประตูนี้ไปทั้งหมดปิดบานกระจกไปแล้วเนี่ยบ้านก็ยังหายใจได้นะครับแอร์มี
อืม ครับ
ที่ห้องทานข้าวกับห้องนั่งเล่นเนี่ยที่ท็อปเห็นเนี่ยยังไม่เคยเปิดเลยแอร์ผมก็พิเศษหน่อยเพราะบ้านมันเป็นเปลือยอ่ะผมก็แอร์เออผมก็เอา
อืม
casing เอาตัวออกไปเหลือแต่เปลือยก็คือถ้าใส่เคสไปก็เป็นเป็นเคสพลาสติกใช่ไหมครับมันก็เป็นตัวแอร์แต่ผมเอาทิ้งหมดผมไม่ชอบ
ครับ ฮะ พอออกมาจากห้องห้องนอนแล้ว
ก็มาห้องนั่งเล่นนิดหน่อยกับครัวอยู่ด้วยกัน
ฮะ ครับ
ครัวเนี่ยเออพอดีภรรยาผมเขาเขามีความสุขกับการทำอาหารมากเลยตอนที่ทำบ้านเนี่ยเขาขออย่างเดียวอะไรก็ไม่ได้ขอเลยขอที่มีครัวที่ทำอาหารได้จริงๆแล้วก็มี
ฮะ อืม
มีเห็นไหมมีตรง island เนี่ย
ครับ
ใหญ่มากเลยนี่จำไว้เลยนะครับบ้านต่างจังหวัดเราต้องการที่จะมีพื้นที่
ฮะ
island ส่วนกลางที่ทำครัวร่วมกันได้
อืม
มันนี้มีความสุขอันนี้มาพอเลยมามีเตาผิงครับเมื่อหนาวที่แล้วเนี่ยแปดองศาเนี่ยผมได้ใช้ปีกไม้สนไม้สนมันดีตรงที่ว่ามันมียางสนยางสนเนี่ยเวลาเผาไฟแล้วเนี่ยมันหอมครับ
อ๋อ โอ
แล้วผม้ก็เลยบอกเพื่อนอเมริกันบอกว่าเฮ้ยมานี่สิ คุณบอกว่าไม่จำเป็นเนี่ยฉันมีก็ใช้ได้เลยจาก island มาแล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าว
ผมสงสัยตรงกลางครับพี่เล็กว่าคือทำพื้นที่แบบเปิดโล่งขนาดนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะดีในแง่ที่ให้ลมผ่านแต่ว่าในเรื่องของเอ่อยุงหรือเวลาฝนตกเนี่ยทำยังไงฮะเนี่ย
ฮะ โอ้ เป็นเป็นคำถามที่ดีเพราะว่าคำตอบก็ดีด้วยเพราะว่าไม่มียุง
ฮะ ฮะ
ไม่มียุงครับที่นี่ไม่มียุง ถ้าผมถึงได้นอนตรงนี้ได้อย่างมีความสุขผมถึงถามท็อปว่าเราจะมีโอกาสไหมที่นอนที่กรุงเทพถ้าเราไม่อยู่บนชั้นที่ยี่สิบแล้วดูดาวได้ในกรุงเทพชั้นที่ยี่สิบในยุงไม่มีแน่นอนเพราะยุงบินไปไม่เกินชั้นที่เจ็ดแต่ที่เนี่ยนอนล่าริมสระว่ายน้ำเนี่ยแล้วดาวมันอยู่ตรงนี้เพราะมันไม่มียุงครับจะมีเล็ดลอดมาบ้างตัวสองตัวก็ให้ทานเขาเถอะ
อืม แล้วฮะทำยังไงฮะให้ไม่มียุงได้เพราะจริงๆแล้ว
เราไม่ได้ทำอะไรนะผมว่ามันหนึ่งไม่ไม่มีหมู่บ้าน
ไม่น่าจะมียุงได้เนาะ ครับ
เมื่อไม่มีหมู่บ้านก็ไม่มีน้ำเสียที่มันเป็นน้ำที่ทำให้เพาะพันธุ์ยุงช่วงที่เขาเก็บอ้อยหรือเก็บตัดหน้าฝนก็จะมีแมงเม่ามา บางทีทานสุกี้กับแมลงมีความสุขจะตาย
detail อื่นๆภายในบ้านผมว่าก็ก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันที่น่าสนใจอย่างอย่างผมสนใจเรื่องพื้นก่อนเนี่ยฮะ
ครับ
คือการยกระดับพื้นขึ้นมาที่นี่ยกกี่เซนนะฮะ
แปดสิบเซนครับประมาณแปดสิบเซนเพื่อให้ลมมัน
แปดสิบเซน
ผ่านข้างใต้บ้านได้เมื่อผ่านใต้บ้านได้บ้านก็ไม่ชื้น
อืม
คือตัว condensing air ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใต้ซ่อนอยู่ใต้บ้านหมดเลย เราทำเป็นตัวเขาเรียกว่าทำเป็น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 ไอ้ไอ้ตัวบล็อกลงไปนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็วาง condensing หมดเรียบร้อยเลย
ผมเชื่อนะว่ามีหลายท่านเนี่ยเคยเห็นนะครับบ้านหลังนี้จากนิตยสารบ้านและสวนแต่ว่าถ้าเกิดคุณได้มาอยู่ที่นี่นะผมเชื่อได้เลยว่าคุณจะต้องรู้สึกเหมือนผมอะว่ามาถึงแล้วบ้านอะไม่ได้สวยดูน่าอยู่อย่างเดียวอะแต่สภาพแวดล้อมรอบๆเนี่ยมันทำให้ดึงดูดว่า อยากจะอยากจะไปดู
อืม
รอบๆบริเวณนี้ด้วยว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจสวยงามอ่าฮะ
ครับ เดี๋ยวพาชมพาชม อ่าเดี๋ยวนำเสนอได้ไม่มี
โอเคไปเลยไหมฮะลงทางไหนดีครับเนี่ย
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเดินเข้าไปหลังผ่านบ้านก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเคครับ ลองดู
โอ้โห เท่เลย
จะขับไหมครับหรือจะ
ผมว่าให้พี่เล็กก่อนดีกว่าฮะขอเป็นคนซ้อนอาศัยไปด้วยครับ
เอา โอเคงั้นเชิญเลยครับ
วันนี้ต้องเปลี่ยนตุ๊กตาหน้ารถสักนิดหนึ่งนะฮะ
เอา ได้เราไปใกล้ๆไม่ต้องรัดเข็มขัดแล้วกันนะครับผมก็
ครับ
ขับช้าๆไปเรื่อยๆแล้วกัน
ไปที่ไหนกันดีครับพี่เล็กครับ
โอเค เดี๋ยวจะลองไปดู ไร่ข้าวโพดดูซิว่าข้างหน้านี่ข้าวโพดกับอ้อยนี่เขาที่ดินเขาปลูกยังไงนะครับ
อ่า
โอเคนะครับ
ได้เลยครับ
ไป
ไปครับ
ขนาดนี้ก็ได้แล้วแล้วก็เข้าไป
อ่า
ตัดเข้าเข้าแล้วก็มีรถมากรอกไปก็เป็นโรงน้ำตาลที่เข้าที่
คือนี่จริงๆแล้วเขารอตัดได้แล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
ก็ตัดไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราลอง
โอ้โห
ลองไปดูกันครับ
ขอชมซะหน่อยฮะ
นั่นนะบ้านบ้านที่บ้านเพชรก็อยู่ตรงนั้นน่ะท็อปเห็นไหมฮะมองเกือบจะไม่เห็นแล้วนะมีอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้ยิ่งเราห่างออกมาเนี่ยก็จะเห็นแนวเขาสูงขึ้นเรื่อยๆ
เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ ที่หาเจอได้ยากมาก
อยู่ <laughs> มันอยู่ในอยู่ในหุบอยู่ในอะไร
ใช่คือตอนแรกนะฮะที่เราเข้ามาครับเราก็พยายามมองอยู่เอ๊ะไม่เห็นเลยนะว่าบ้านอยู่อยู่ตรงไหนแล้ว บางบางบางทีเราเข้าไปก็จะเห็นป้ายหรือว่าจะเห็นบ้านที่ชัดเจน
ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผม สงสัยมาครับว่า
อืมอืม
คือจุดเริ่มต้นของของไอเดียแนวความคิดเนี่ย
ก็
มายังไงอะครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าครอบครัวครับผมว่าทุกครอบครัวถ้ามีโอกาสที่จะถูกปลูกฝัง ในความรักของต้นไม้รักธรรมชาติต้นไม้มันมีค่าธรรมชาติมันมีค่าเราอยู่ร่วมกันได้สรรพสิ่งทั้งหมดที่มีชีวิตอยู่ร่วมกันได้เจองูไม่ต้องตีงูเจอนกไม่ต้องเอาหนังกระติกยิงแล้วชีวิตจะอยู่ร่วมกันได้ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วไม่ได้อยู่ร่วมกันได้แค่ หมู่บ้านเราตำบลเราจังหวัดเราประเทศเรามันจะอยู่ร่วมกันได้ทั้งโลกเลย
ดีเลยวันนี้นอกจากจะได้มาดูบ้านสวยๆแล้วนะฮะก็ยังได้ ได้เรื่องราวที่จะนำกลับไปปรับใช้ในชีวิตด้วย วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับพี่เล็กครับขอบคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถคันนี้ไปต่อแต่ว่าสลับกันได้ไหมฮะผมขอเป็นคนขับบ้าง
ได้ โอ้ยินดีเลย
<laughs> แต่สำหรับคุณผู้ชมนะฮะอย่าเพิ่งเปลี่ยนหนีไปไหนนะครับ เพราะว่าในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีสวนสวยๆให้คุณได้ชมในช่วง
ก็ถอน
Garden Design ครับ แน่
อ้าว ย่อ